สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมในช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ วันนี้ ไม่ได้ออกไปตกปลาครับวันนี้จะมีสูตร ทำหัวเชื้อน้ำหมักผลไม้มาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้าๆกันนะครับ ครับไปดูกันครับว่าเราจะใช้อะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ อาจจะไม่ชัดหน่อยจะมีลูกยอกับกล้วย กับกากน้ำตาลนะครับ ส่วนสูตรนี้ก็จะใช้ดีกับหมายธรรมชาตินะครับ ครับก่อนอื่นที่จะไปรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลง จะพยายามออกหมายใหม่ๆหรือว่าหาสูตรดีๆมาฝากเพื่อนๆนานากันนะครับ ครับไปดูกันครับว่าเราจะทำยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสูตรนี้ โอเคครับ ไปลุยกันเลยครับ ครับมาดูวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ทำหัวเชื้อในวันนี้กันนะครับ หลักๆเลยก็คือลูกยอนะครับ ลูกยอต้องเน้นสุกๆหน่อยแต่ว่า กล้วยผมมันจะเละแล้วครับก็เลยต้องรีบทำแต่ตรงนี้ยังไม่สุกมากนะครับที่จริงต้องให้เละเลยครับ สุกมากๆนะครับ แต่ก็ผสมไปเลยเดี๋ยวให้มัน เข้าไปเละในถังนะครับ ตามมาก็กล้วยนะครับ กล้วยน้ำว้า สุกงอมๆนะครับปกติต้องสุกทั้งสองอย่างแหละ นะครับต่อไปก็เป็นกากน้ำตาลเลยครับที่ขาดไม่ได้ ก็คือน้ำตาลนะกากน้ำตาลนะครับ หาซื้อได้ตามพวกร้านการเกษตรหรือว่า หาซื้อในพวก ออนไลน์ก็ได้นะครับ สื่อต่างๆตามออนไลน์น่าจะมีลอง search หานะครับกากน้ำตาลน่าจะมีขายอยู่หาไม่ยากนะครับ ครับไปดูขั้นตอนในการทำกันนะครับวันนี้พื้นที่อาจจะคับแคบหน่อยนะครับเพื่อนอยู่หลังห้อง ยังไงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับว่ามีขาดเหลืออะไรแนะนำกันได้ครับ โอเคครับไปชมกันครับวิธีการทำ มาดูขั้นตอนในการทำนะครับ เราก็ต้องหั่น ลูกยอให้เป็นชิ้นบางๆนะครับ ให้เป็นแว่น ปกติต้องสุกนะครับถึงจะดี แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะมันไม่พร้อมกันกับกล้วยครับผมเลยต้องทำก่อนกลัวกล้วยมันเละนะครับ ปกติต้องสุกทั้งสองอย่างครับ นี่ก็เริ่มสุกแล้วครับหาเลือกลูกแก่ๆที่มันเป็นออกเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ต้องเลือกให้มันแก่ๆตัวนี้ก็เริ่มจะสุกแล้วครับ ก็หมักไปเดี๋ยวมันก็เปื่อย ก็พอได้อยู่ครับ ส่วนสูตรนี้ก็จะใช้ได้ดีกับหมายธรรมชาตินะครับ ก็จะเป็นพวกปลานิล ปลาตะเพียนปลายี่สก นวลจันทร์หลักๆนะครับใช้ได้ดีกับหมายธรรมชาตินะครับ ก็หั่นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะ ส่วนผสมก็ไม่ตายตัวนะครับก็กะเอา พอสมควรครับประมาณ ครึ่งต่อครึ่งนะครับกะเอาไม่มี ปริมาณตายตัวครับกะเอาพอสมควรนะครับ ปัจจัยหลักก็คือ น้ำกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลนะครับ ที่เราจะต้อง ใช้นำมาหมักนะครับ เราทำไปเรื่อยๆครับ ที่จะต้องใส่กากน้ำตาลก็เพราะว่า มันจะเน่ามันจะขึ้นรานะครับมันจะช่วย ไปสร้างจุลินทรีย์นะครับ กากน้ำตาล ทำให้เกิดการย่อยสลายครับ อากาศร้อนครับ ถ้าเพื่อนๆนะมีอะไรแนะนำเพิ่มก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็หั่นเป็น ชิ้นประมาณนี้นะครับ ปกติต้องสุกนะครับ สุกเละเลยแล้วครับ ตามปกติ ง่ายๆนะครับเพื่อนๆลอง ดูให้จบคลิปนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วก็ นำไปใช้กันดูผมว่า ใช้ได้ผลดีนะครับกับไม้ธรรมชาติ เดี๋ยวมีสูตรอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆดีๆเดี๋ยวก็จะเอามาทำ แบ่งปัน เพื่อนๆนะ เช่นเคยนะครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ฝากติดตามให้ด้วยครับ ผมก็อยู่แถวสมุทรปราการก็จะพยายามออกหมายนะครับ ออกหมายแล้วก็แนะนำหมายให้เพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆ ได้มีหมาย ตกกันนะครับ จะพยายามสรรหา หมายใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ร้อนนะครับ มันฝนจะตกมาเลยครับวันนี้ ฝนตกทุกวันแทบทุกวันนะครับ สมุทรปราการช่วงนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่2นะครับ เดือน7 ปี 2565 นะครับ ที่ทำคลิป หั่นให้เป็นชิ้นเป็นแผ่นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาปอกกล้วยกันครับ ปอกกล้วยกันเลย กล้วยก็ทำเป็นชิ้นเหมือนกันแล้วครับ ง่ายๆครับสูตรนี้ ง่ายมาก แต่ใช้ได้ผลดีนะครับ ลองเอาไปทำกันดูครับ ใช้ได้ผลดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีตาชั่งก็ลองชั่งดูครับ ใส่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ อัตราส่วน ของ กล้วยกับ ไอ้ ลูกยอนะครับ ใส่ครึ่งต่อครึ่งเลยก็ได้ สมมติว่ากล้วยโลนึงลูกยอก็โลนึง แต่ตัวนี้ผมไม่มีนะครับ อยู่ ห้องเช่าก็เลยต้อง กะปริมาณเอานะครับ ดูคร่าวๆ ก็ได้นะครับ ไม่ตายตัวเพราะว่า การตกปลาไม่มีสูตรตายตัวนะครับ เราปรับเปลี่ยน ตามสถานการณ์ตามหน้างานกัน แต่ละหมายแต่ละพื้นที่ก็ ปรับเปลี่ยน แก้เกมกันหน้างานนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ใส่ครึ่งต่อครึ่งครับ ปรับเปลี่ยนใช้ดูครับ ส่วนมากผมจะตีเหยื่อปลอมนะครับ ไม่ค่อยได้ ตกหน้าดินก็ตกนะครับ แต่ว่าไม่ค่อยได้ลงคลิปสักเท่าไหร่ ทีนี้ก็ เลยเริ่มมาหันทำคลิปหน้าดินให้เพื่อนๆได้ดูกันมากขึ้นนะครับ ทำง่ายมากนะครับ สูตรนี้แต่ใช้เวลาหมัก ค่อนข้างที่นานหน่อยนะครับ 2-3 เดือนเลยครับ ทิ้งไปเลยครับ 3 เดือนหมักไว้ลืมนะครับ แต่ ไม่เสียนะครับ ทิ้งข้ามปีไว้ก็ได้ ถ้าเรา ใช้ไม่ได้ตกบ่อย ก็ทำทีเดียวใช้ยาวๆเลยครับ เก็บข้ามปีได้นะครับ เพราะเราใช้ไม่เยอะ ทำเป็นหัวเชื้อแต่ละรอบ ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยู่แถวๆสมุทรปราการถ้า ออกหมายเจอกันก็ ทักทายกันได้ครับ แนะนำหมายกันได้ครับ ที่แรกผมว่าจะรอ ให้ ลูกยอมันสุกกว่านี้แหละ แต่ กล้วยมันเริ่มจะเละแล้วครับ ก็เลยต้องรีบทำ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว ได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปเละใน ถังนะครับ กะปริมาณเอาครับ ไม่มีสูตรตายตัวนะครับ ใส่ลงไปครับ กะเอาครับครึ่งต่อครึ่ง ง่ายๆครับสูตรนี้แต่ใช้ได้ผลนะครับ ทำทิ้งไม่ได้เลยครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวเต็มโถก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวใส่อีกสักลูกครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เอากากน้ำตาลลงเลยนะครับตัวนี้เป็นกากน้ำตาลนะครับ เทลงไปสัก ให้มันทั่วนะครับสักประมาณ แก้วครึ่งแก้วกินน้ำนะครับหรือ2แก้วเราลองคนดูครับ ลองคนดูครับว่ามันทั่วหรือยัง ก็ เอานี่นะครับ คนลงไปเลยครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ทำง่ายครับหัวเชื้อสูตรนี้ แต่ ใช้ได้ดีนะครับ ประมาณนี้เลยครับ ให้ชุ่มๆเลยนะครับใส่ลงไปเยอะ แล้วเราก็ หาภาชนะนะครับ ที่เป็นโหล เป็นถัง นำมาใส่นะครับ ครับก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ กะพอดีแล้วครับเต็มโหลเลยครับ ไม่ต้องเติมน้ำนะครับเดี๋ยวน้ำก็จะออกมาเอง ก็จะประมาณนี้ครับ ปิดฝาไว้นะครับไม่ต้องปิดแน่นนะครับ ให้ อากาศมันระบายได้ออกได้นะครับ แล้วก็ เขียน วันที่นะครับ แปะไว้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำ วันที่2นะครับ เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับติดไว้เดี๋ยวเราลืมว่าเหยื่อเราทำได้ กี่เดือนกี่วันแล้วครับประมาณ โดยประมาณสัก3 เดือนขึ้นไปนะครับค่อยใช้สูตรนี้ มันจะดีนะครับหมักทิ้งไว้เลยครับ โอเคครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะติดอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ครับนี่นะครับหน้าตาได้ออกมาแล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับ ได้ประมาณนี้เลยนะครับ ก็หมักเอาทิ้งไว้ในที่ร่มนะครับไม่ให้โดนแสงนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก3 เดือน ก็นำไปผสมเหยื่อ ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่าคลิปหน้าจะมี เหยื่อสูตรอะไรหรือว่าจะไปตกปลาที่ไหน หาหมายดีๆมาฝากเพื่อนๆนาๆนะครับ ครับวันนี้ก็ล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้ครับกับสูตรเหยื่อนะครับ น้ำหมักผลไม้นะครับสูตร ลูกยอกับกล้วยน้ำว้านะครับ วันนี้ล่ำลากันไปครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ